จุกรูว่าไงครับเพื่อนรักของเสี่ยยะครับผม วันนี้จัดรถคอกคอกซิ่ง วิ่งทำกิน เครื่อง 3,000 ปี 2017 จัดให้เพื่อนรักแล้วครับผม ชมรถเลย โอ้โห สีเทารวยครับผม สีเทามงคล คันนี้ยอดฮิต ยอดนิยมครับผมกับ All New Isuzu D-Max 3,000 นะครับ ปี 2017 ชุดแต่งเป็นแสน มาชมด้านหน้าครับผม เดี๋ยวเสี่ยยะเปลี่ยนเป็นแม็กซิ่งขอบ 18 ให้ เลือกลายมาเลย อยากได้อะไรเลือกมาครับผม เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม ด้านในครับ เลขไมล์ 80,000 โล ชุดเบาะหนังทั้งคันครับผม สวยๆ งวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาท นี่คอกเพลาลอย นี่ ติดตั้งให้สีเอาตู้สีเอาคอกสีเอาจักสั้น แจ้งมา เปลี่ยนให้ไม่หมด ด้านล่างครับผม โอ้โห ของแพงด้วย ของแพงด้วย กระทะพาเปลี่ยนให้ใหม่ ไอ้เพลาลอย เปลี่ยนให้ใหม่ โอ้โห อย่าง XCD2 เสี่ยยะกระจัดให้ครับผม ด้านล่างดูด้านล่างอีก ดูด้านล่าง โช้คไขว้โอ้โหแหนบกระดานแหนบเป็นตับๆ เลือกเอาอยากได้อะไร จัดฟรีหมดแต่งเป็นแสน เอาไปแลนเชิงพาณิชย์ เอาไปแลนทำมาหากินครับพี่น้องครับผม เกษตรกรค้าขาย พวกนี้พวกที่ จำเป็นต้องใช้รถเด้อพี่น้องที่เสียรถไปใส่เอาไปแลนเชิงพาณิชย์เอาไปเลย เสี่ยยะแต่งให้ที่สำคัญ แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้ฟรีลูกค้าใส่โดนๆครับผม ใส่แบบถูกกฎหมาย ดูห้องเครื่องครับผม นี่ เครื่อง 3,000 ครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆครับผม สวยๆ หน้าเดิมเพจเดิมครับผมกับ All New Isuzu D-Max 3,000 ปี 2017 ราคาขาย 559,000 บาท พี่น้องเบิ้งเสี่ยยะอยู่แคปหน้าจอมาเอาส่วนลดไป 20,000 บาท เหลือขาย 539,000 บาท ปีแรกรับดอกเบี้ย 0% 12 เดือนผ่อน 6,000 หลังจากนั้นงวดผ่อน 10,000 บาทนะครับพี่น้อง อ้าว FC มัก FC ชอบพิมพ์เข้ามาสุด พิมพ์เข้ามาแจ๋วด้านล่าง คลิปหน้าอยากให้เอาคันใดเอายี่ห้อใดมารีวิว คอมเมนต์บอกเลย เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม แจ๋ว